สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะครับ อยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ ช่องนุกกี้แฟมิลี่และก็ช่องบ่าวสอนสตอรี่ครับนะฮะ ล่าสุดตอนนี้นะครับ รถตู้มานะ เอฟ ซี นะฮะ เอฟ ซี มาจาก ยู เอส เอ นะครับ มากันเยอะมากเลยนะครับ ตอนนี้ ตอนนี้คุณลุงคุณป้าก็มาต้อนรับแขกนะ เอฟ ซี โอ้โห
ค่อยๆผ่านไป ค่อยๆผ่านไป เอ่อ ค่อยๆผ่านไปแล้วก็เข้าเข้ากันเข้ากับค่อยๆฟื้นฟูใจเข้าไปเรื่อยๆเพราะว่าเขาเขามีเพลงใดเขาเขาสูงเขาบอกว่าไม่เจอแบบนี้เขาต้องขยับขึ้นมาอีก แต่มันเหนือปัญหา คือว่า สื่อหลายจนเขาคิดว่าเอา ปัญหามันมาเขาเขาเห็นอะไรเขาเห็นอะไรมันของปัญหาให้ได้ จริงๆเขาบอกในคลิปได้อย่างไรบางเทื่อ มันพูดกันอยู่แต่บางเทื่อแบบว่า ถ้าเขาแห่งเห็ดเก่าเขาแห่งเขาแห่งติดตามผ่านไปยาก เอ้า คือหลายแถวบ้านเมื่อกี้คือจะพุ่นอยู่
แป๊บเดียวแหละเต็มป้า
ขอพ้นละบ่
ลงเสร็จแล้วค่ะ
ครบแล้วลงน้ำเสร็จแล้ว
เขาจะเขาได้ขอได้ผมขอแล้ว
สร้างว่าแต่ขอผู้เดียวไทยเป็นร้อยละ
ขออนุญาตนะครับ
ไม่ได้
เอียงป่ะ เดี๋ยวมันดิ
เนี่ยเขาเจ้าเบื้องหน้าเขาเจ้าหลาย
โอ้ยอยากเบิ้งอยากเบิ้ง
ไม่ต้องละชิด
อื
ให้เบิ้งนั่นนี่
ม
ฮะ
อาชิด
อืม
พูดที่เขามี เพิ่นมาดีเพิ่นมาให้น้ำพ่อ
จ้า
อืม
เห็นไหมให้น้ำยูทูบเบอร์ป้าก็ต้องให้น้ำนะ
ให้ทั้งน้ำใจให้ทั้งน้ำดื่ม
ถ้าเวลาร้อนก็จะเอาน้ำพรม
แม่แม่แม่ มันคุณแม่ผม
แม่ก็มอบให้
พอร้อน พอไม่เพื่อนกับไม่ได้พอร้อน ข้าวอ่ะ เอ้า ต้องบอกแบบอะไรคะ อันคนเด็กตื่นเลยแต่ว่าหนูว่าถ้ามันไม่ไฟมาใส่กินหนูก็บ่ค่อยตื่นปานใด
แม่ของแม่เอง
อันนี้มามาเที่ยวบ่คะ
เนี่ยป่ะ ก็คือฝากไป
กำลังเฮ็ดค่ะกำลังเฮ็ดให้มันทันมื้อวันที่เก้า
สนับสนุนดีก็ที่ที่สกิล
นี่ก็บรรยากาศนะครับ เอฟ ซี นะฮะ ดูนะครับ เอฟ ซี มาเยี่ยมคุณลุงคุณป้านะครับ วันนี้นะครับปลื้มปิตินะครับ พร้อมน้ำดื่มนะครับ เอามาลงที่โรงครัวนะครับ
ตามไม่ไม่ต้องบอกแล้วมีแล้ว บางคนก็มีผมงอกแล้ว
อืม
ที่มนต์ แต่ว่าลุงบอก ได้ที่ว่า
แอชี
หลายค่ะลูกเคยใส่ที่ซ้อนงอกที่ตอนอยู่กรุงเทพ
นะฮะดูบรรยากาศนะฮะโดยรอบนะ นี่ พี่หนิงก็อยู่นี่นะฮะ เอฟ ซี
ผมคนเล่นงอกหลาย ให้เขาถอนงอกให้
เข้าไปเลยพี่อดิศร
ครับไม่เป็นไรเอาบรรยากาศ
ถ่ายถ่าย
ถ่ายบรรยากาศให้ชมให้ เอฟ ซี ได้ชมบรรยากาศข้างนอกบ้าง นะก็ เอฟ ซี มาจาก ยู เอส เอ นะครับ เราก็ทักทายตอนที่เขาลงมาจากรถตู้ แต่ว่าเรายังไม่ได้ตั้งกล้องนะครับ ก็ขออนุญาตแม่ๆทีหลัง ก็คือหลังจากที่เขาเดินมาหาลุงกับป้านะฮะ เราค่อยเดินตามมาถ่าย นะไม่ได้ถ่ายทันทีนะครับ
โทรหาเธออยู่ด้วยค่ะแล้วมารอบหน้า
พูนเพิ่นไปพูนเพิ่นไปถามหาอยู่พูน
อืม
ก็ส่วนเพิ่นมานี่
อืม
ก็บ่ได้ถ่าย
ใช่
และเพิ่งมาถ่ายเพิ่นอืม
เราก็ปล่อยให้เพื่อนลงมาใช่ เราก็เดินเพิ่งเดินตามมาถ่ายนะฮะ เพราะว่าเราก็ให้แขกเพื่อนนั่งก่อนเราถึงมาถ่ายนะครับ
กลับแล้วค่ะ
นะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับนะ
คน สบายดี ทานหลายๆเด้อโฮสเด้อ สู้ๆด้วยนะ แล้วก็ ปีใหม่ วันที่เก้า บวงสรวงปู่เนาะ
ค่ะ
แล้วก็
เอาพอประมาณก็โอเคแล้วมั้ง
มันคือมันคือมืดแล้วนี่
ครบแล้วไป
ฮะ
อาบอยู่แต่หน้าจอ
อันนี้ให้จะได้บัดนี้
ปล่อยมันสั่นแล้วมันก็เชื่อมไปเรื่อยๆครับ
ฮะ
นี่นะครับบรรยากาศก็
มันเชื่อมไปอยู่ ไปเรื่อยแบบ
เดี๋ยวคุณลุงคุณป้านะครับก็คุยกับทาง เอฟ ซี เป็นการส่วนตัวนะครับ ก็บรรยากาศนะฮะ นี่มาดูพี่ชัยนะในการ นะฮะ ทำ
เน้นช่วงก่อน
เชื่อมเหล็กนะ เอฟ ซี นะฮะ
นี่เด้อเขาปิดหน้าจอให้เจ้าเลยเด้อ
ครับ เลย
อืม อ่า อืมพี่ชัยใช้ตัว ดัดเหล็กนะครับ ให้มันเข้ารูปนะ เอฟ ซี
เออ แล้วเขามีปากกาให้ให้ให้ป้ายืมหน่อยไหม
ศาลาที่เราติดของน้อง เอ พี วันนี้นะคะ คุณชัยคือ นะคะเป็นศาลาที่เราติดตรงนี้นะคะ ที่เงียบแล้วนะคะ มา ลุงป้านะคะของไทยต้อนรับแขกนะคะ ต้อนรับแขกมาที่มีที่พักที่นั่ง
แดดแรงนะ เอฟ ซี ก็ต้องได้ใส่แว่นตา นะครับ
ไหนทำอะไรอยู่พ่อโทรหาทำไมไม่รับเนี่ย
กันแดดไว้
นะคะก็มาดูนะคะอยู่ในปุ๊บยังไงเขาตรงนะคะ
งานเชื่อมนะครับ ต้องใช้ ความรู้ความสามารถของงานช่างนะครับ กว่าจะได้แต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ เชื่อมแล้วก็สวยงามด้วยนะครับ จะสังเกตว่าพี่ชัยก็จะทำการดัดไปด้วยนะครับ เพราะว่าเหล็ก เหล็กอ่ามันไม่ได้ตรงทั้งหมดนะ เพราะว่าการขนย้ายทำให้เขาต้องงอนะครับ งอเหล็ก เพื่อที่จะทำให้มันตรงก็ต้องนี่ครับ ค่อยๆดัดไปเรื่อยๆนะ จะสังเกตว่า จากต้นจนถึงปลายนะฮะ นี่ใกล้แล้วนะฮะ นิดเดียวก็จะเสร็จแล้วนะฮะ ก็ฝากผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมโฮมซับทีพีสกินนะครับ เจลอาบน้ำเจลล้างหน้าครีมทีพีสกินซีบัตทอนพัทเบต้าคูแคนเสื้อองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ทีพีโกโก้ทีพีคอฟฟี่นะฮะ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก หรือ แอท ที พี สกิน Official นะครับ สอบถามกับแอดมินได้เลยนะครับ แล้วก็สั่งซื้อให้กับพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกๆช่อง แล้วก็อย่าลืมอดิศรแฟมิลี่ด้วยนะครับ สวัสดีครับ